นางพิสมงมงคลเทพพาณิชย์จังหวัดอุตรดิตถ์ นางสาวสุชยาการงานคลังจังหวัดอุตรดิตถ์ นางวันวิสาสุภศรีประกันสังคมจังหวัดอุตรดิตถ์ นายคีรีวัฒน์อ้นพร้อมประชาสัมพันธ์จังหวัดอุตรดิตถ์ ผู้แทนจากสคบอุตรดิตถ์และกอรมนอุตรดิตถ์ได้ร่วมกันลงพื้นที่เพื่อประชาสัมพันธ์ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการต่างๆของภาครัฐ อาทิ ร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น โครงการเราชนะ โครงการม สามสิบสาม เรารักกัน และโครงการคนละครึ่ง ให้กับร้านค้าในตลาดเทศบาลสาม อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ เพื่อเน้นย้ำให้ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ราคาสินค้า และเงื่อนไขของโครงการต่างๆ เนื่องจากว่าบางโครงการที่ให้สิทธิการใช้จ่ายเงิน จากการลงทะเบียนประเภทต่างๆ แล้วมีการกระทำในลักษณะรับเป็นเงินสดจากผู้ประกอบการที่ลงทะเบียน แทนการใช้บริการหรือซื้อสินค้า ซึ่งเป็นการเข้าข่ายการกระทำที่ทุจริต โดยที่จากการลงพื้นที่สำรวจผู้ประกอบการร้านค้าทั้งในเขตของอำเภอเมือง ซึ่งได้รับแจ้งว่าไม่มีการกระทำดังกล่าวที่จะไม่มีการจำหน่ายสินค้า แล้วจ่ายเป็นเงินคืนให้กับผู้มาใช้สิทธิ์ หรือจำหน่ายสินค้าไม่ครบ ซึ่งทราบว่าการกระทำดังกล่าวนั้นเป็นความผิดตามกฎหมาย และจากการสอบถามความพึงพอใจที่เข้าร่วมโครงการ รวมทั้งผู้ที่มาใช้สิทธิตามโครงการต่างๆที่ได้รับ เช่น โครงการเราชนะ โครงการม สามสิบสาม เรารักกัน และโครงการคนละครึ่ง ต่างก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นโครงการที่ดี กระตุ้นยอดขายและการใช้จ่ายได้มากขึ้น เมื่อเทียบกับร้านค้าที่ไม่ได้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ จึงอยากจะให้มีโครงการต่างๆอย่างต่อเนื่องต่อไป เพราะในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างไม่ยุติ รายได้จากโครงการเหล่านี้ก็จะสามารถเยียวยาและช่วยเหลือประชาชนได้เป็นอย่างดี